วันที่ 26 เมษายน 2566 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยความคืบหน้าในคดีนางสรารัตน์รังสีวุฒาภรณ์หรือแอม ผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อดีตภรรยาของตำรวจระดับรองผู้กำกับการในพื้นที่จังหวัดราชบุรี หลังพบว่าเกี่ยวพันกับการเสียชีวิตของนางสาวสิริพรหรือก้อย โดยพบหลักฐานเป็นสารไซยาไนด์อยู่ภายในบ้าน และสอดคล้องกับผลการชันสูตรของผู้เสียชีวิตที่พบสารชนิดนี้อยู่ในร่างกาย โดยเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้จะมีผู้เสียหายที่ถูกวางยาแต่รอดชีวิตมาได้ เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนที่สโมสรตำรวจ เชื่อว่าจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ส่วนสาเหตุที่รอดชีวิตมาได้ เชื่อว่าได้รับปริมาณยาที่น้อย และผู้ก่อเหตุนั้นยังคำนวณปริมาณยาไม่ชำนาญ อีกทั้งผู้เสียหายพบแพทย์ได้ทันเวลา จากการตรวจสอบพบว่าแอมหย่าร้างกับรองผู้กำกับการไปก่อนหน้านี้ โดยมีลูกด้วยกัน2คนก่อนที่เธอจะมีสามีใหม่ ซึ่งเสียชีวิตในจังหวัดอุดรธานี ซึ่งขณะนี้ผู้ต้องหากำลังตั้งครรภ์อยู่ คาดว่าน่าจะเป็นลูกที่เกิดกับสามีคนล่าสุด อย่างไรก็ตามพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่า ผู้เสียชีวิตทั้งหมดมีบางรายไม่ได้ผ่าชันสูตรทำให้เป็นอุปสรรคในการสืบสวนสอบสวนคดี แต่มี3รายที่ผ่าชันสูตร ซึ่งสั่งการให้พนักงานสอบสวนไปสอบปากคำแพทย์และผู้เกี่ยวข้อง รวมทั้งรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานทั้งหมด โดยผู้เสียชีวิตทุกรายเป็นคนรู้จักของแอม ในลักษณะเป็นเจ้าหนี้และเป็นญาติพี่น้องหรือครอบครัวของตำรวจ จึงยังไม่ชี้ชัดว่าเป็นการฆ่าล้างหนี้หรือฆาตกรรมต่อเนื่อง